สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่องของลุงโล้นนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ และก็ขอขอบคุณทุกคนที่ กดซับสไครบ์ให้นะครับผม ตอนนี้ก็เกือบจะถึงพันแล้วเนาะ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับทุกคนครับผม คลิปนี้เนาะก็ ผมก็จะพามาประดิษฐ์ อะไรก็ต้องมาคอยรับชมเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าคลิปนี้อาจ อาจจะมีประโยชน์บ้างเนาะไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ทำ ขี้ยางก้อนถ้วยนะครับทุกคน เพราะอุปกรณ์ชิ้นนี้เนาะ มันก็เป็นสิ่งสำคัญ ถือว่าสำคัญ เกือบ เกือบมากเลยละครับสำหรับการทำขี้ยางก้อนถ้วยเนาะทุกคน เฮาเฮามารับชมกันเนาะว่ามันเฮาสิผลิตอหย่างเนาะ อ่าสิ่งที่เฮาจะทำในมื้อนี้เนาะมันก็จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับ อ่า เฮาก็สิมาเฮ็ด ไม้คน น้ำยางพาราหรือไม้คนขี้ยางของเฮาเนาะภาษาอีสานเขาเอิ้นเนาะครับเนาะ ซึ่งไม้คนขี้ยางเนาะทุกคนมันก็มีขายตามท้องตลาดคือกันครับ บางที่ก็สามสิบหรือสี่สิบ ห้าสิบครับแล้วแต่เนาะแล้วแต่พื้นที่ของเพิ่นก็ใช้ดีคือกันครับของเพิ่นผมสังเกตแต่มันสิเป็นพลาสติกเนาะ พลาสติกแล้วก็สิมีหัวโปๆอยู่ที่ปลายมันจักหน่อยเนาะซึ่ง แล้วแต่บางท่านเนาะความชอบบางท่านแต่ว่าผมเนี่ยบ่ชอบเพราะว่ามันหัวโปๆผมบ่มักเนาะเวลาขี้ยางถึกแล้วผมต้องคอยลูบเอาเนาะทุกคน ซึ่งอุปผมจะมาสาธิตการทำมื้อนี้มันมันก็ถือว่าโอเคเติบนึงนะถ้าที่ผมใช้มานะครับเนาะ อุป อุปกรณ์ที่เราจะทำกะมันก็สิมีอ่า ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ขวดทุกคน ขวด ขวดน้ำหอมหรือว่าขวดยา ยาหอมยาอะไรที่ไม่มีขนาดเท่านี้ครับ อาจจะไม่ทรงนี้ก็ได้นะมันอันนี้มันเป็นทรงเหลี่ยมผมชอบที่เขาใหญ่ขึ้นมานิดนึงเนาะอาจจะเป็นทรงนี้ก็ได้ครับ อันนี้คือผมตัวที่ผมทำแล้วเนาะ ทรงนี้เนาะทรงอันนี้เนาะอย่างที่หน่อยนึง ทรงนี้ครับ ทรงนี้ก็ได้ทรงนี้ก็คนดีครับ แต่ว่าอันนี้ผมใช้ยางแก้วมันมันถ้วยใหญ่ผมก็เลยชอบอันใหญ่เนาะ แล้วก็ ท่อ พี วี ซี นะครับท่อสิบหกมิลเนาะทุกคนเนาะยาวประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนอยู่กำลังดีครับถ้าน้อยกว่ายี่สิบห้านี่ก็สิคนยากทุกคนคนบ่คล่องเนาะถ้าเกิดยาวกว่านั้นก็สิเกะกะเฮาเทอะทะเฮาเนาะ ก่อนอื่น ก็ขออนุญาตถามความก่อนเนาะพี่น้อง อันจังใดก็อุตส่าห์ฟังก่อนเนาะครับเนาะ คือ ผมทำขี้ยางก้อนถ้วยที่แรกๆเนาะผ่านมาหลายหลายสิบปีแล้วเนาะ ทุกท่านเป็นเหมือนผมไหม ผมจะใช้ไม้แบบนี้ลักษณะนี้ครับ ไม้ตะเกียบ มักยางทุกคน มักยางสิ ไปหาเก็บเอาน้ำสวนยางยามมันร่นนะครับ ถ้ายามมันบ่ร่นก็หายากเติบนึงอยู่ มักยางมันจะมีหูเด้ทุกคน เห็นบ่ อันนี้คือผมเจาะแล้วนะ ที่จริงมันจะมีตันนะ มันมีหูเด้ อย่างซี่เนาะ ข้างนี้ ข้างนี้ก็ไม่มีรู เราต้องเสี่ยงหาเอาแทงเอาไหมครับ เราก็เอาไม้ตะเกียบมา มาแทงตัวที่มีรู เรา เราแทงดูเราสิรู้นะครับว่าหูใดที่มันมีหูเนาะ หูใดที่มันปิดตันมันสิแทงยากนะครับ อันนี้เรา เราก็อย่างนี้เนาะ นี่ ส่วนมากมันจะแตกทุกคน แล้วก็มันแน่นอยู่นะ เราก็ เราก็ใส่คนได้อยู่ครับ คนไปประมาณ สิบต้น สิบต้นครับ ขี้ยางมันก็เริ่มกามเนาะ เราก็ต้องคอยลูบออก ลูบออก โอ้ย ยากพี่น้อง บัดนี้ พอมันลูบมาได้ ถอดทิ่ม หาเก็บใหม่ มาซุบใส่เก่า หาเก็บเพื่อสิหมดสวนพี่น้อง ขึ้นมาเอาโลด โอ้ ตะกี้นี่บ่รู้จักหยัง บ่รู้จักแบบพัฒนานะครับทุกคน ใส่อยู่นี่ล่ะ หลังจากนั้นเนาะผมก็มีรุ่นพี่เพิ่นแนะนำเนาะ เพิ่นรุ่นพี่เพิ่นว่า ใส่ขวดยาดมยาหอมนั้นว่าซั่นยาวๆน่ะเนาะ บัดนี้ผมก็มาใส่ไม้ไผ่เด้ทุกคน มาใส่ไม้ไผ่ เหลาจังซี่ล่ะ เป็นรูปทรง แล้วก็เหลามันพอดีกับอันนี้ ถ้าแน่นมากเนาะ มันก็ซุบเข้าไปแล้วบ่ได้เนาะ อันนี้คือมัน มัน มันแตกแล้วครับทุกคน เพราะว่าตอนผมซุบน่ะมันพอดีเกิน บัดนี้มัน มันจะรวมนะทุกคน เห็นไหม มันโยกได้เนาะ ผมก็เอาไม้มาทำริมตรงนี้เนาะ ทำริมปุ๊บมันแน่นที่ละครับ เวลามันแน่นมันโดไม้มันคุณสมบัติมันมันโดนน้ำมันจะขยายตัวเนาะ มันก็บีบออก อันนี้ปากขวดก็แตกไปเลย แล้วก็เอาพลาสติกมาติดเอา มันก็โยกนะทุกคน มันโยกเห็นไหม ไม้คนขี้ยางเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบสำคัญมาต้นๆเลยเด้ เพราะว่าเวลามันโยก เฮาก็ระวัง เฮาอย่ามันหลุดแม่นบ่ครับ เฮาก็คนค่อยๆ การคนค่อยๆนี่มันก็ทำให้น้ำ น้ำกรดที่เฮาหยอดลงไป มันบ่เข้ากันดีกับน้ำยางบ่ครับทุกคน มันเหมือนกับมันที่แน่นเลย เฮามั่นใจนะ เฮาสิแบบคนเต็มที่เลยนะ เทน้ำกรดใส่ก็คนๆๆๆๆแบบ มันจะเข้ากันดีที่แรก เนื้อมันจะแบบเนียนกริบแข็งเป๊กเลยนะทุกคน ที่นี่ผมก็เลยมา ที่นี่ผมก็ ผมก็มาอันประดิษฐ์ตัวถัดมา ตัวถัดมานี่โอเคได้ทุกคน ถ้า ถ้าเรา เราใส่ไม้เนาะ มันจะดอก อันนี้ก็ใช้ได้โดนอยู่นะทุกคน ปีนึงแล้วครับ ปีนึง แต่มันหัก มันมีไม้หักอยู่ มัน มันจะผุ ผุไปเนาะ มันไม่ทนถาวรเนาะ วันนี้ผมก็เลยเอามาใส่อัน ท่อ พี วี ซี เนาะ ท่อนี้ สิบหก มิลนี่กำลังดีทุกคน มันจะคนได้ดีเนาะ มันจะจับกระชับมือนะครับ มา เอามาเริ่มกันเลยเนาะ เฮาสิมีหยัง ท่อนี้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซน ขวดแก้วจังซี่เนาะ มา มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกจุดเทียนก่อนนะครับ โอ้ ปิดประตูให้ได้ลูก นะ ลมพัดทุกคนลูกชายเลิกเรียนพอดี เฮาก็มาล่นอันท่อนะครับเนาะให้มันบะให้มันอ่อนเนาะเพื่อเฮาสิซุบเข้านี้ได้อันนี้มันสิมันบ่สามารถซุบเข้ากันได้นะครับนี่เพราะว่า ตัวนี้มันมีขนาดเท่ากันกับปากขวดเลยเนาะ มันจะซุบเข้ากันบ่ได้บัดนี้เราก็ต้องมาล่นอันนี้ให้ให้มันซุบ ปากขวดมันจะมีมีมีแหว่ตัวนี้เนาะ มันจะเป็นบานเนาะนิดนึงพอเวลาพลาสติกซุบลงไปมันก็ซุบกึ๊บแน่นล็อกตายโตแล้วครับแข็งปิ๊ก มาเอามาเริ่มกันเลยเนาะ ง่ายแสนง่ายทุกคนแต่ว่ามีมีประโยชน์เนาะ นี่เขาก็ล่นไปเรื่อยๆล่นจักหน่อยล่นไปเรื่อยๆ ล่นให้มันสม่ำเสมอกันนะเพราะว่าหมุนหมุนน้ำนะครับ หมุนอ่อนๆกำอ่อนๆ เวลาซุปใส่เนี่ยต้องเบิ่งว่ามัน balance กันบ่ balance นะครับทุกคน เวลามันเปื่อยจักหน่อยเราก็เอาเลยครับเราก็ซุปเข้าเนาะ นี่ไงแทงลงไปให้สุดเด้อทุกคน พอแทงลงไปสุดเราก็ เห็นบ่ครับ จัดทรงให้ดีเนาะทุกคนเนาะ จัดทรงให้ดีแล้วเราก็จุ่มน้ำนะครับบัดนี้ทุกคนเพื่อที่สิน็อก น็อกให้เจ้าพลาสติกนี่มันแข็งโตเนาะบ่ให้มันออกมา พอพลาสติกมันถึกมันมันถึกความความเย็นเนาะทุกคนเนาะมันร้อนแล้วมันถึกความเย็นแบบจังๆมันก็เซ็ตตัวบัดนี้ทุกคนมันทำให้มัน อันนี้มันยังบ่ทันเซ็ตตัวคักเนาะ เดี๋ยวนะ นี่จัดทรงมันตรงๆทุกคนมันจะคนดีเนาะเวลาเราจัดทรงมันตรงๆ ถ้าท่านใดบ่ทันพอใจเราก็บีบเนาะทุกคน เราก็บีบเพิ่นให้เพิ่นอันนั้น บีบปากมันเนาะให้มันล็อกไว้เนาะ เวลาที่มันแข็งตัวพุ่นครับมันจะมันจะอันนี้ มันจะล็อกอยู่ครับ นี่ไงเสร็จแล้ว เสร็จแล้วทุกคน ส่วนมากผมจะเอาผ้าผ้าเทปเทปดำเนาะมาติด เพราะว่ากันกันอีกชั้นหนึ่งให้มันแข็งแบบทนทานนะครับ เวลาเราคนเนี่ยเราสิคนอย่างมั่นใจเลย เจ้าไม้ตัวนี้นี่ เจ้าไม้ตัวนี้นี่ถือว่าสำคัญ เกือบเกือบเกือบเท่าๆกับการทำน้ำยางนะทุกคน เพราะว่ามันใช้ในการผลิตยางก้อนถ้วยเนาะ มันจะเข้ากันหรือว่าไม่ได้คุณภาพก็อยู่ที่ไม้ตัวนี้ที่เราใช้คนเนาะ นี่ไงทุกคนแค่นี้เองเสร็จแล้ว ไม้คนน้ำยางที่เราทำเองขึ้นมา เวลาใส่กับสิภาคภูมิใจได้ทุกคน เพราะว่าเวลาเราเฮ็ดเองเนาะ ซื้อเอาก็ภูมิใจอยู่แต่ว่าอันนี้มันมันจะยาวไหมทุกคน มันจะมีอีก ถ้าใครอยากได้ขวดที่มันแบบไม่ให้ถึงถึงหัวตัวนี้เลยเนาะถึงถึงไอ้ตัวนี้เลยเนาะเขาก็ใช้ขวดยาวทุกคน น้ำยางอ่ะ ส่วนมากเขามันจะขึ้นมาท่วมแค่นี้ทุกคน เวลาขวดตัวนี้มันสิบ่ติดน้ำยางเนี่ยทุกคนถึงติดเท่ากับรูดนี่มันสิรูดปุ๊ดรูดปุ๊ดออกเลยนะครับ มันทำให้เราง่ายเนาะ ถ้าเป็น บไดบุดีอันที่เพิ่นขายเนาะ มันก็ใช้ดีคือกัน แต่มันให้เป็นโคกข้อปูแล้วปกอยู่นี่นะครับ มันต้องหูบออกยากเนาะ อันนี้มันง่ายนะครับ มันสิหูดออกง่ายๆบางครั้งจะบ่หูดมันก็สิตกป๊อกออกอย่างนี้นะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วครับ อ่า ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ ช่วยกดไลค์นะทุกคนเนาะ ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้กด ซับสไครบ์ ก็ขอให้กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม คลิปนี้ก็ มีเพียงแค่นี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมใส่ดีบดีจังใดก็ มาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผม มาแชร์กันครับว่ามันใส่ดีบ่เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ